สวัสดีครับในเวลาของข่าวแสนกลไลฟ์กับดร.เสรี วงษ์มณฑานะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2558 นะครับในทุกๆสัปดาห์เราจะมาขอมุมมองขอความรู้จากอาจารย์เสรีในด้านต่างๆนะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ตรงนี้กับเราแล้วนะครับสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับก่อนที่จะไปทั้งหมดทั้งมวลนะฮะเพิ่งสังเกตเห็นอาจารย์ ห้อย สีและ
ยุคนี้เขายุคนิยมหิน
หิน ครับ
ต้องมีกำไลหิน ต้องมีสร้อยหิน
ครับ
แหมเราก็ต้อง in trend very trendy
ครับแล้วเขาบอกว่าหินแต่ละสีก็จะมีเรื่องช่วยในแต่ละเรื่องด้วยใช่ไหมฮะ
พี่เลยเอามาทุกสีเลย จะได้ช่วยทุกเรื่อง
จะได้ช่วยทุกเรื่อง
คือถ้าใส่สีเดียวเดี๋ยวช่วยบางเรื่องเอาทุกสีเลยครับ
ครับ นี่นะฮะต้อง ดูอาจารย์เป็น indicator ความฮิตตอนนี้เขาฮิตอะไรอะไรนะฮะ
<laughs> ไม่ได้หรอก trendy trendy
ไม่ได้ ครับ พูดถึงเรื่อง trendy เมื่อวานก็มีเรื่อง trendy ของชาวจุฬากับธรรมศาสตร์นะฮะ
ฮะ ค่ะ
ฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ 70 แล้วอะ โอ้70 แล้วนะฮะ เมื่อวานนี้ก็เป็นกีฬาฟุตบอลประเพณีอีกครั้งหนึ่งที่หลายคนจับจ้องไปที่ขบวนล้อการเมือง ของจุฬาแล้วก็ธรรมศาสตร์
มันเป็นประเพณี ชื่อว่าฟุตบอลประเพณี
ครับ
มันก็ต้องมีประเพณีบางอย่าง
ครับ
มันไม่ใช่แค่เตะบอลเป็นประเพณี
ครับ
เช่น การมีขบวนพาเหรดก็เป็นประเพณี
ฮะ ครับ
ในพาเหรดนั้นเนี่ย นอกจากพาเหรดสวยงามแล้วต้องมีพาเหรดการเมืองนั่นก็เป็นประเพณี
ครับ
การแปลอักษรก็เป็นประเพณี การสลับกันเป็นเจ้าภาพก็เป็นประเพณี
ครับ
ผู้ชนะจะต้องแห่ถ้วยเข้ามา เป็นประเพณี
ครับ
ในขบวนแห่จะต้องมีการเชิญพระเกี้ยวและการเชิญ ธรรมจักร
ครับ
ของแต่ละฝ่ายเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็เป็นประเพณี
ฮะ
เสร็จแล้วพอเลิกแล้วต้องมีงานเลี้ยงโดยที่เจ้าภาพจะเป็นคนเลี้ยงในสนามของตนก็เป็นประเพณีค่ะ
ครับ ครับแต่เมื่อวานนี้มีอยู่หนึ่งเรื่องที่เหมือนกับว่าจะเป็นที่ถกเถียงว่าเอ๊ะประเพณีอย่างเช่นการล้อการเมือง ในยุคนี้สมัยนี้จะทำได้หรือไม่ได้อย่างไร ตอนแรกก่อนที่จะมีการจัดงานเนี่ยนะฮะ ก็มีข่าวบอกว่าทหารได้ไปขอความร่วมมือ ไม่อยากจะให้จัดนู่นนั่นนี่ สุดท้ายก็บอกว่าอ่ะจัดได้ แต่ขอให้อยู่ในกรอบ อย่าไปล้อเรื่องการเมืองมากนัก แต่พอวันจริงในสนามเนี่ยปรากฏว่าก็มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงที่ก็ไปขอตรวจ นะฮะดูว่าเด็กๆทั้งจุฬาธรรมศาสตร์ล้ออะไรกันบ้าง พวกหุ่นทั้งหลายเอาเข้าได้ แต่ป้ายฝ่ายความมั่นคงเห็นว่าเฮ้ยมันน่าจะแรงไป ก็เลยขอยึดขอเก็บไว้ ตรงนี้อาจารย์รู้สึกยังไงฮะ
พี่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันน่าจะคุยกันก่อนที่จะถึงวันนั้นนะ
ครับ
เพราะการที่มายึดกันในวันที่จะมีการเดินพาเหรดแล้วมันเป็นภาพที่ไม่ดี
ฮะ
มันทำให้ฝ่ายตรงกันข้ามที่คิดจะเอาไปด่ารัฐบาลเนี่ยด่าได้
ครับ ฮะ
ว่ามากีดกัน
อืม
จริงๆแล้วพี่ว่านักศึกษาก็เป็นคนที่พูดรู้เรื่อง
ครับ
นะครับ ดังนั้นเนี่ย มันน่าจะอยู่ในลักษณะของการ pre-censor ก็หมายความว่ามาคุยกันก่อน
ครับ ฮะ
เอามาให้ดูนะ
ครับ
ว่ามีอะไรบ้าง
ฮะ
โดยที่อาจจะต้องมีมาตรการในการบอกว่าโอเคพื้นฐานของเราอันที่หนึ่งก็คือว่า จะต้องไม่เป็นสิ่งที่ทำลายบรรยากาศ
ครับ
ที่เป็นอยู่ในตอนนี้
ครับ
สองเราก็รู้ว่าเรากำลังมีการปฏิรูปและมีรัฐบาลที่เป็นจุนต้าที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
ครับ
ซึ่งตรงนี้มันไปถูกทำเป็น equation เป็นสมการว่าเท่ากับไม่เป็นประชาธิปไตย
ครับ ฮะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องคุยกันก่อนว่าอย่าตีความอย่างนั้นเพราะเรามีความจำเป็นและมีการปฏิรูปประเทศ
อืม ครับ
จึงจำเป็นจะต้องยึดอำนาจมาจากผู้ซึ่งมาจากการเลือกตั้งแต่ทำตัวไม่มีหลักธรรมาภิบาล
ครับ
เพราะฉะนั้นคำพูดใดๆก็ตามที่เป็นการกล่าวหาประนามนะคะกลุ่มคนที่เข้ามา
ครับ
ยึดอำนาจและบริหารประเทศอยู่ในขณะนี้เนี่ยต้องขอร้อง
ครับ
คือไม่อยากจะไปตอกย้ำเรื่องรัฐประหาร
ครับ
ไม่อยากจะไปตอกย้ำเรื่องการที่เป็นรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
ฮะ
มันน่าจะคุยกันก่อน
อืมครับฮะ
จริงๆนะครับ คือพี่ก็เห็นด้วยว่าบางอันควรจะถูกเก็บ
ครับ
แต่พี่ไม่อยากเห็นภาพของการมาเก็บ
หน้างานเนี่ยนะฮะ
หน้างาน
ครับ
นะครับ
อืม
และจริงๆแล้วเนี่ยพี่ก็พูดถึงทั้งสองฝ่ายนะครับก็คือหนึ่งทหารควรจะไปพูดตั้งแต่วันนั้น
ครับ
สองนักศึกษาเนี่ยก็ควรจะเคารพสิ่งที่ตกลงกัน
ครับ
นะครับก็เอามาให้ดูเลย
อืม อืม
ว่าแปรอักษรประกอบด้วยสิ่งเหล่านี้
ครับ
นะครับ ป้ายล้อการเมืองจะประกอบด้วยสิ่งเหล่านี้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันไหนที่รับไม่ได้ เอาไปก่อนเลย
อืม
ถกกัน
ครับ
นะครับไม่อย่างนั้นก็ชี้บอกให้ใช้ไม่ได้แล้วยอมเลยนะไม่ใช่นะ
ครับ
ถก นะ
อืม
ว่าอันนี้มันตีความว่าอย่างนั้นอันนี้มันตีความว่าอย่างนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ขอไว้ได้ไหม
ครับ
อันนี้อ่ะโอเคจะให้ออกก็ออกแต่อันนี้เนี่ย
อืม
ขอปรับได้ไหมอันนี้ขอไว้อย่างนี้ขอแล้วมันตีความว่าอย่างนี้ได้ไหมคือคุยกันก่อนแล้วก็เคารพสิ่งที่เราได้ตกลงกัน
ครับ อา
พี่ว่าตรงนั้นภาพจะออกมาสวยกว่าที่มีการไปรวบไปเก็บโยนข้างๆอย่างที่พี่เห็น
ครับอืม
ไม่สวยภาพนั้นไม่สวย
ฮะลักษณะของ การจัดการเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะมีความชิงไหวชิงพริบพอสมควร <laughs> ระหว่างทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงกับนักศึกษาธรรมศาสตร์ จุฬาเนี่ยไม่มีปัญหานะฮะพอไปตรวจดูแล้วอ้าวผ่านหมดผ่านหมดก็ให้เข้าหมดแต่นักศึกษาธรรมศาสตร์เนี่ยปรากฏว่าผ้าถูกเก็บ แล้วที่เหลือก็เอาเข้าไปในสนามได้ระหว่างที่แห่หุ่นเข้าไปในสนามหุ่นตัวที่4ที่เป็นเรื่องของค่านิยม12ประการนะฮะไปหยุดตรงหน้าประธานนักศึกษาทำการฉีกหุ่นออกหมดเลยนะฮะและในหุ่นเนี่ยปรากฏว่ามีป้ายผ้าของนักศึกษาที่เป็นคำว่าประชาธิปไตยแล้วก็ถูกขีดค่ากากบาทด้วยสีแดง
อันนี้แหละที่พี่ไม่เห็นด้วยเลยกับนักศึกษา
ครับ
นะคะ คือมันทำให้คนประนามนักศึกษาธรรมศาสตร์ได้
ครับ
ว่านักศึกษาเนี่ยยึดติดกับคำว่าประชาธิปไตยกับการเลือกตั้ง คือนักศึกษาไม่ได้ดูบริบท
ครับ
นะครับ คือไปมองว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลเผด็จการนั้นเนี่ยไม่ดูบริบท
ครับ
เราก็เห็นแล้วว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย ไม่มีความชอบธรรมอย่างไร
ครับ
ทำผิดหลัก รัฐธรรมนูญอย่างไร
ฮะ
ทำผิดกฎหมายอย่างไร
ครับ
แล้วทำอย่างไรก็ไม่ไปอ่ะ
อืม
บ้านอื่นเมืองอื่นเนี่ยคนสักล้านเนี่ยเขาไปแล้วนี่เป็น10 ล้านยังไม่ไป
คือบ้านมันถึงทางตันจริงๆนะฮะ
จะให้ทำยังไงล่ะ
ครับ
หรือคุณคิดว่าคุณจะเอาประชาธิปไตยที่มาจากการเลือกตั้งแล้วได้รัฐบาลอย่างนั้นนะคุณจะเอานะ
อืม
คืออย่าไปยึดกับคำสิ
ครับ
อย่าไปยึดกับคำ
ฮะ
ต้องดูบริบท
ครับ
ใช่ไหมครับ
ฮะ
คือถ้าคุณยึดกับคำว่าประชาธิปไตยต้องมาจากการเลือกตั้งอันนี้ไม่ใช่แล้ว
ครับ
นะครับ
อืม
คือเราต้องการประชาธิปไตยที่มาจากการเลือกตั้งแต่เราพูดตั้งหลายครั้งแล้วการเลือกตั้งไม่ใช่ใบอนุญาตให้ทำชั่ว
ครับ ครับ
การเลือกตั้งไม่ใช่โล่ปกป้องคุณในกรณีที่คุณจะโดนด่าโดนว่าเมื่อคุณทำชั่ว
ครับ
คุณมาจากการเลือกตั้งไม่ได้แปลว่าคุณถูกปลดไม่ได้ไม่ได้แปลว่าคุณถูกถอดถอนไม่ได้ไม่งั้นในรัฐธรรมนูญเขาจะเขียนเรื่องถอดถอนไว้ทำไม
อืม
ฮะ
ครับ
และในรัฐธรรมนูญเขาจะเขียนเรื่องการให้อำนาจประชาชน ที่สามารถลุกขึ้นมาต่อต้านรัฐบาลชั่วๆโดยที่ปราศจากอาวุธ
ครับ
เขาเขียนไว้แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ฮะ
ซึ่งประชาชนทำตามนั้นเป๊ะเลย
อืม
แต่เขาหน้าด้านอ่ะ
ครับ
เขาไม่ไปอ่ะ
ฮะ
พี่เชื่อว่าทหารน่ะ ในใจของเขาเนี่ยเขาไม่เคยนึกอยากให้มีวันนั้นเกิดขึ้นเลย
ครับ
นะคะ คือเมื่อประชาชนไล่แล้วให้เหตุให้ผล
ฮะ
ที่พูดกันบนเวทีเนี่ยชัดเจนคุณไม่ถูกไม่ต้องอย่างไรคุณผิดกฎหมายอย่างไรคุณผิดรัฐธรรมนูญอย่างไรคุณหมดความชอบธรรมแล้วอย่างไรก็พูดจนปากจะฉีกถึงหูอ่ะ
แต่ก็ไม่ออก
ก็ไม่
<chuckles>
ไล่ประโยคที่พูดว่าตกลงจะออกไหมแล้วบอกผมไม่ออก
ครับ
มันก็ถึงประโยคถ้าอย่างนั้นตอนนี้ผมยึดอำนาจ
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่เองเนี่ยอยากจะบอกนักศึกษาว่าอย่าติดที่ค
อืม
ำดูบริบท
ครับ
นะคะดูสถานการณ์
อา ครับ
ณเวลานี้เนี่ยคุณบอกว่าเราไม่มีประชาธิปไตยเพราะเราไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
ครับ
แต่ถามจริงๆเถอะว่าอัยการศึก คนที่ทำดีไม่ได้ทำชั่วอัยการศึกกระทบอะไร
อืม
เราไปกินข้าวได้ไหม
ได้ครับแน่นอน
เราไปร้องคาราโอเกะได้ไหม
ได้ทุกอย่างเลยครับ <chuckles>
แต่คนที่โดนกฎอัยการศึกคือใคร
ครับ
คือคนทำผิดคิดชั่วไม่ใช่เหรอ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างเช่นการถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์
ครับ
เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
ครับ
แต่ก็มีคนเอาไปพูดว่าเป็นการไล่ล่าแม่มด
ครับ
ไปพูดว่าเป็นคนที่มีโมทีฟทางการเมือง
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย กฎอัยการศึกจะมีผลกับคนพวกนี้
ครับ
แต่ไม่มีผลกับคนที่เข้าใจสถานการณ์
ครับ
และไม่ทำผิดคิดชั่ว ถ้าเราไม่ไปวางระเบิด
อา
ถ้าเราไม่ไปใช้อาวุธยิงใคร
ครับ
กลัวไหมกฎอัยการศึก
ไม่กลัว
ถูกไหมแต่ถ้าเราอยากจะวางระเบิดอะ
ใช่ครับ อืม
แล้วพอวางแล้วจับได้เราอยากจะขึ้นศาลอะเราไม่อยากจะขึ้นศาลทหาร
ครับ
อันเนี้ยเราอยากให้ปลดอัยการศึก
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
หรือขณะที่เขากำลังมีการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองคนผิดเป็นผิดคนถูกเป็นถูก
ครับ
ใครก็ตามที่อยู่ในคดีและไม่มานี่จะเริ่มสะสางสักทีเนี่ย คนที่จะถูกชี้ผิดในกรณีที่เรากำลังทำงานอยู่ตรงนี้
ครับ
กลัวสิใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่เราซึ่งไม่ได้ความผิดอะไรกลัวทำไม
ครับ
ประกาศไปสิ
อืม
งั้นพี่ไม่ชอบใจที่เด็กไปมองว่าเวลานี้เราไม่มีประชาธิปไตย
ครับ
เพราะไปยึดติดว่าประชาธิปไตยต้องมีการเลือกตั้ง
อา
พี่ไม่ชอบใจที่มีการเอาป้ายผ้าไปเขียน
อืม
ว่าเผด็จการจงไปเอาประชาธิปไตยคืนมา
ลักษณะของป้ายผ้าเนี่ยยังมีข้อถกเถียงกันอยู่ในหมู่ของนักศึกษาธรรมศาสตร์นะฮะคือป้ายผ้าแผ่นนั้นเนี่ยคาดว่าไม่ได้เป็นความตั้งใจของชุมนุมเชียร์ธรรมศาสตร์แต่ว่าอาจจะมีนักศึกษาบางคน ที่ก็มีจิตใจใฝ่ทางนั้นก็เลยเอาไปติดโดยพลการ
ซึ่งอันนี้ต้องสอบสวนออกมาให้ชัดเจน
น่าจะเป็นอย่างนั้น ครับ
สอบสวนออกมาให้ชัดเจน
ครับ
ถ้าหากว่าฝ่ายเชียร์ธรรมศาสตร์ไม่ปรารถนาที่จะเป็นคนที่ accountable
ครับ
หรือรับผิดชอบต่อเรื่องนี้
ครับ
สืบออกมาให้ได้ว่าใครเขียนใครเอาไป
ครับ
แล้วคนเหล่านั้นเนี่ยโยงใยหรือไม่โยงใยยังไง
ครับ
อย่าให้คนมาประณามฝ่ายเชียร์ธรรมศาสตร์ว่าเป็นเหมือนพวกแดงปลอมแดงเทียม
อืม
คือเวลามีใครทำอะไรไม่ดีปั๊บแดงปลอม
ครับ
แดงเทียม อันนี้พอใครทำไม่ดีปั๊บไม่ใช่ฝ่ายเชียร์เราอันนี้อย่าพูดเฉยๆอย่าพูดเฉยๆหาหลักฐานมายืนยันพิสูจน์
ครับ ทำด้วยนะครับ ครับอืม
คนที่เอาไปแขวนเป็นใคร
ครับ
ชื่อนายอะไร
อา
และให้คนคนนั้นมาแสดงตน
ครับ
แล้วก็พูดจาให้ชัดเจนว่าเขาเนี่ย ได้รับคำสั่งมาจากใคร
ครับ
เขาเป็นหนึ่งในสมาชิกของชมรมเชียร์หรือเปล่า เขาทำตามมติของกรรมการเชียร์หรือเปล่าเรื่องนี้ต้องพิสูจน์อย่าพูดเฉยๆเพราะถ้าเกิดเราไปด่าคนที่ชอบพูดว่าแดงเทียมแต่พอมาถึงอย่างนี้เราไม่ด่านี่เราสองมาตรฐานเลยนะ
อืม ครับ อืม ใช่ครับ
งั้นพี่เองเมื่อพี่บอกว่าเฮ้ยทำไม พวกฝ่ายโน้นเนี่ยพอเจอคนที่เผยแพร่แถลงการแล้วเราบอกว่าแดงเทียม
ครับ
แต่กรณีนี้เราจะมาบอกว่าเชียร์เทียมเนี่ย
อืม
พิสูจน์มา
ครับ
เราด่าตรงนี้แต่เราไม่อยากด่าตรงนี้
ฮะ
เราก็ให้โอกาสตรงนี้ว่าพิสูจน์สิ
ครับ
แสดงหลักฐานสิ
อืม
ใช่ไหม
ฮะครับแต่ว่าโดยฝีมือของทีมเชียร์ทั้งจุฬาทั้งธรรมศาสตร์เองเนี่ยนะฮะนอกจากทาง พาเหรดแล้วการแปลอักษรก็มีนัยยะหลายอย่างนะฮะ
ก็นี่ไงพี่บอกว่าทั้งป้ายผ้า
ครับ
ทั้งข้อความในการทำพาเหรด
ครับ
กับสิ่งที่จะแปลอักษร
ครับ
ควรจะคุยกัน
อืม
เป็นพรีเซนเซอร์
ครับ
แล้วเมื่อตกลงกันแล้ว
ครับ
อะไรที่อนุมัติแล้วก็จบ
ครับ
อะไรที่ตัดแล้วคนที่ทำก็ต้องจบเหมือนกันก็คือเราคือ
อืม
มันคือการรู้จักอารมณ์อร่วยกันนะครับคือหมายความว่าคนไปตรวจก็ไม่ใช่เข้มซะจนกระทั่งเฮ้ยห้ามทำก็พิจารณาดู
ครับ ฮะ ครับ
ว่าสิ่งนี้มันพอจะตีความหมายไปทางไหนอย่างไรได้ที่มันไม่ได้รุนแรง
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันคนที่จัดที่คิดมาเฮ้ยอันนี้เขาได้พูดแล้วว่ามันพูดไปแล้วมันไม่ดี
ครับ
มันก่อให้เกิดความคิดแบบนี้ตีความอย่างนั้น
ฮะ
เมื่อเราเห็นด้วยว่าจะเป็นปัญหากับความคิดของมนุษย์
ครับ
ก็เลิกไป
อืมครับฮะเดี๋ยวเราลองไปดูคลิปสักนิดหนึ่งดีไหมฮะ
จบ ค่ะ
ว่าเขาแปลว่าอะไรกันบ้างเชิญครับ
ขาหนูขอได้ไหม พี่จุฬาก็ใจดีขอพูด ถึงเมืองไทย ขออภัย หากขัดเคือง ขอใบต้น ชีเทพศาสนา ขอศรัทธา คืนผ้าเหลือง ขอลดราคา อาหารโรงอาหารกลาง อันนี้เรื่องภายใจหรือเปล่า ขอราคายาง แพงเท่าข้าวแกง ขอเมสซี่เจ ให้ชาติล้มลุย
ขอสักคุย อุ๊ย สักคืนพอ
แล้วไปขอโบกแท็กซี่แล้วไปตลอด ขอโบกแท็กซี่ แล้วไปตลอด ขอ low cost เขกหัวเจ๊เกียว ขอความสุข คืนคนในชาติ ขอมารยาท คืนประเทศ US อ๋อ คืนประเทศ US
พี่ขอเวลา หนูไม่ขัดข้อง พี่ขอปรองดอง แต่ฟังหนูไหม ขอตรวจสอบ จะฉุนทำไม ขอประชาธิปไตย เมื่อไหร่จะคืน
ขอประชาธิปไตย เมื่อไหร่จะคืน ประชาชนชาวไทยขอมีส่วนร่วมปฏิรูปประเทศไทยให้เป็นจริงเพื่อ
ก็
อา
พี่ดูแล้วนะครับ อันหนึ่งเนี่ยพี่ที่ว่าที่ทางผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไม่สบายใจ
ครับ
คืออันแรกว่าขอพูดได้ไหม
ครับ
ก็เป็นการแสดงว่าในเวลานี้เนี่ยเราพูดยาก
ครับ
นะครับ
อืม
เกรงว่าจะไป ทำให้โกรธทำให้โมโหอันนั้นนะครับ
ครับ
อันที่สองก็คืออีกเรื่องหนึ่งที่ไม่สบายใจก็คือ มันเหมือนพาดพิง ไปถึงคนที่เวลาคนอยากจะตรวจสอบเรื่องทรัพย์สมบัติแล้วโมโห
ครับ อา
นะครับ กับเรื่องที่พี่ว่าน่าจะไม่พอใจซึ่งพี่ร่วมไม่พอใจด้วยนะอันที่สามเนี่ย
ครับ
ก็คือขอคืนประชาธิปไตย
ครับ
นะครับ คือมันเหมือนพูดไม่รู้ฟังอะ
อืม
รถแมพมีไหมว่าเราจะเลือกตั้งเมื่อไหร่มีแล้ว
มีครับใช่ครับ
ก็แปลว่าเขาไม่ได้ยึดไป
อืม
แต่เขาจำเป็นต้องมาทำอะไรบางอย่างเพื่อเราจะได้ประชาธิปไตยที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ยุติธรรม
ครับ
เพราะที่ผ่านมามันเป็นประชาธิปไตยแต่ในนาม
อา
ก็คือประชาธิปไตยจากการเลือกตั้ง
ครับ
แต่หลังจากการเลือกตั้งเสร็จแล้วเขาไม่ได้ให้ประชาธิปไตยกับใครเพราะเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเขาบอกว่าเขามาจากเลือกตั้งใครไปขัดใจเขาไม่ได้
อืม
เพราะประโยคนี้
ครับ
พี่ว่าหลายคนที่ เข้าใจสถานการณ์มีความรู้สึก เด็กเกินเลยไปหรือเปล่า
ครับ
นะคะมันก็มีการตั้งคำถามกันแบบนี้
ฮะ
คืออยากให้เด็กเข้าใจ ว่าประชาธิปไตยไม่ได้ถูกยึด
ครับ
แต่มันจำเป็นที่จะต้องยับยั้งเอาไว้ก่อน
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันที่เราไม่ได้เป็นประชาธิปไตยจากการเลือกตั้ง ไม่ได้แปลว่าชีวิตของเราขาดความมีเสรีนะ
ครับ
เราไม่ได้ขาดหาย
อืม
ส่วนอีกอันหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกันเมืองและพี่ไม่ชอบ
ครับ
คือขอสักปุ๋ยสักคืนได้ไหมเนี่ย ไม่รู้สิ
เด็กธรรมศาสตร์นะฮะอันนี้ไม่ใช่
คือจะอยากแค่ไหนอยากแค่ไหนเก็บไว้หน่อยได้ไหม
โรงเรียนอะไร <laughs> ครับ
ไม่ดีอ่ะ
ฮะ
นะคะ
ครับ
คืออยากไม่ใช่เจมไว้สู้ชาติไว้สู้เพื่อชาติเอาไปขัดเอาไปเตะไปอะไรโอเคไม่ว่ากัน
เพื่อชาติ ครับ
จะขอสักปุ๋ยอุ้ยสักคืนเนี่ย
ฮะ
ไม่เอา อันนี้พี่ไม่ชอบ
<laughs> ครับ
งั้นสักปุ๋ยสักคืนนี้พี่ไม่ชอบ
ฮะ
แล้วก็ไอ้เรื่องที่ว่าขอประชาธิปไตยเมื่อไหร่จะให้คืนอันนี้พี่ก็ไม่ชอบ
ครับ อืม
คืออยากให้เข้าใจ
ครับ
มันไม่ได้หายมันไม่ได้ถูกยึด
ครับ
มันมีความจำเป็นต้องยับยั้งชั่วคราวเพื่อสะสาง
ครับ
ป้องกันไม่ให้การเลือกตั้งที่เป็นเพียงรูปแบบเนี่ยกลับมา
ครับแล้วเขาก็บอกชัดเจนว่าจะคืนเมื่อไหร่นะฮะ แต่ว่าเด็กๆไม่ฟังเหรอครับ
รถแมพก็มีนะจะถามทำไมอ่ะใช่ไหมแต่อันที่พี่คิดว่าผู้ใหญ่ไม่สบายใจแต่ตัวพี่เองเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะไม่ได้ไปติติงอะไรเด็กแต่รู้ว่าผู้ใหญ่ไม่สบายใจแน่
<laughs> ใช่ฮะ ครับ ครับ
ก็คือเรื่องที่ว่าเฮ้ยขอพูดหน่อยได้ไหม
ครับ
กับอีกอันหนึ่งขอตรวจสอบทำไมต้องโกรธด้วย
ครับ
อันนั้น
อ่า
พี่ว่าผู้ใหญ่เขาไม่สบายใจแน่นอน
ครับ
คือสำหรับพี่ก็เฉยๆไม่ได้ชื่นชมหรือว่าไม่ได้ไม่สบายใจแต่พี่รู้ผู้ใหญ่ไม่สบายใจประโยคนี้แน่ๆค่ะ
ครับ เอาละฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าในช่วงหน้าเราจะได้ไล่เรียงเรื่องการเมืองที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ยาวๆไปเลยนะฮะ
โอเคค่ะ
ครับช่วงนี้พักกันก่อนครับ